ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถขนาด สี่สิบ แรงกับเครื่องสี่ล้อ ด้านบนสีเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ รถใช้งาน หนึ่งพัน ชั่วโมง พื้นฐานเดิมนะครับ อันนี้ท่อนคลัตช์จะไม่เคยตัดนะครับ สีตัวเดิม เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีไม่ได้เก็บสี อันนี้ชุดใบดันใหม่นะครับ ก็จะเป็นของใหม่ยกชุดเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังก็ยังสภาพดีเป็นยางติดรถนะครับ ของดันลอป เบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ อ่า ไม่ได้มีอะไรนะครับ พื้นฐานคันนี้มาก็สภาพใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็จะมีเก็บแค่ภายนอกนะครับ ทั่วๆไปด้านท้ายมีเก็บสีเทาบางๆนะครับ อ่า พวกเสื้อชุดเสื้ออะไรต่างๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยดามนะครับ ชุด control ใบดัน อันนี้คือใบดันใหม่ก็คือยกยกเซตเลยนะครับ ใหม่หมด อันนี้พวกการคันเร่งอะไรต่างๆ ก็คือของเดิมสีเดิมนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูสภาพเครื่อง เปิดมาก็จะเป็นเครื่องเดิมเลยนะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะยังไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีรอยขันน็อตนะครับ ฝาเดิม น้ำปกตินะครับ ไม่ดันไม่มีฟองนะครับ เครื่องก็ยังสวยเลยนะครับเนี่ย เดิมๆเลยครับ ชุดกงชุดกรองอะไรเนี่ยคืออยู่ในสภาพเดิมนะครับ อันนี้เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ พวกหัวฉีดอะไรต่างๆ คือไม่มีรอยขันไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ก็คือรถเครื่องปั๊มน้ำเดิมทุกอย่าง คือไม่มีเคยมีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเลยนะครับ เรื่องพวกเครื่องนะครับ ทีนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องของระบบการทำงานหลักไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้นะครับ ระบบไฮดรอลิกไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ อันนี้ลองวิ่งเร็วๆดูท้ายก็ปกตินะครับไม่ดัง เพราะสี่สิบก็พูดถึงว่ารถมันก็ยัง ไม่เก่ามากนะครับ ก็ตั้งแต่ปีห้าเก้า ห้าเก้าหกศูนย์ ก็ประมาณประมาณ สี่ห้า ปี หก ปีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ คันนี้รู้สึกจะเป็นปีหกสิบนะครับหกสิบ หกสิบเอ็ดประมาณนี้ครับคร่าวๆผมก็จำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง ปีเรื่องชั่วโมงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ ไม่รู้สำหรับผมไม่ค่อยมีมีผลเท่าไหร่นะครับกับเรื่องรถ นะครับคันนี้ก็มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันแล้วก็ผานพรวนนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ก็คือพร้อมเอ่อเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรให้นะครับ เอ่อเรื่องจัดส่งใกล้ๆเราคุยอีกทีนึงนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ